วันนี้มาอบรมเป็นเจ้าพนักงานปปสที่ศาลากลางจังหวัดที่ศูนย์ราชการจังหวัดแห่งใหม่ครับ มาอบรมเพื่อยกระดับขีดความสามารถแล้วก็เพิ่มคุณวุฒิเกี่ยวกับความรู้ความสามารถเป็น เจ้าหน้าที่ปปสหรือว่าเจ้าพนักงานปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสังกัดของงานตรวจคนเข้าเมือง แต่ว่านี่มันยาเสพติดกำลัง ระบาดไปอย่างทั่วประเทศเลย เขาก็เลยให้ทุกหน่วยงานที่เป็นงานหน่วยงานด้านความมั่นคงนะมาฝึกอบรมเพื่อจะได้ใบอนุญาตเขาเรียกว่าบัตรประจำตัวเจ้าพนักงานปปส ครับ แล้วช่วงบ่ายก็จะสอบแหละช่วงนี้พักเที่ยงก็เลยออกมาเดินเล่น เป็นการขยายกระเพาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรงนี้ แล้วเริ่มได้เวลาเรียนต่อครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่บำไว้ด้วยนะครับ กดเคาะใจตรงนี้แล้วก็กดเครื่องหมายบวกใต้รูปโปรไฟล์เพื่อติดตามช่องพี่บำไว้ครับรับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ ได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีเรื่องราวดีๆที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกเพียบเลยเยอะแยะเลยนะครับ แต่วันนี้ขอ relax ด้วยบรรยากาศของการเข้ามาอบรมก่อน <laughs> ในชุดเครื่องแบบที่ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ